ทำไมเก็บเงินเออ
เก็บเงินครับ เพราะว่ามีหลายภาคส่วนที่ต้องดูแลครอบครัวเออที่บ้าน
อืมก็คือที่บ้านครอบครัวเออเออ
ก็เพิ่งพาไปเที่ยวสวิตมาก็จุกเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างทริปสวิตลองรีวิวให้ฟังหน่อยสิ
happy ครับ happy happy มากก็เป็นทริป private ซึ่ง
อืม
ก็หลายคนก็คงรู้แล้วว่าทริป private ก็คงแพงกว่าทริปที่เป็นเยอะๆอะไรเงี้ยก็แต่ว่าเราเราก็อยากได้ความแบบ
เออ
เอ่อส่วนตัวกับครอบครัวเนาะแล้วก็คิดว่าอยากจะเลือกโรงแรมดีๆอาหารดีๆให้พ่อแม่กินอะไรเงี้ยคือนานๆเราพาไปที
อืม อืมอืมอืม อืม
แล้วก็คิดว่า พ่อแม่เราก็คงจะไม่ได้ไปเที่ยวไกลๆได้อีกบ่อยๆอะไรเงี้ยครับด้วยด้วยสุขภาพด้วยอายุก็คือว่าช่วงไหนที่สามารถพาไปได้เนี่ยก็ก็อยากพาไปอ
อืม ก็อยากจะพาไปเอือ
มแล้วก็ต่อไปก็คงจะเป็นแค่หัวหินอะไรเงี้ยพัทยา
หัวหินมันก็ใกล้เกินไปหรือเปล่ามันใกล้หัวหินพัทยาเอาใกล้เกินไปเจ็ดหลักถึงไหมครับแบบควักเงินไปไปไปพ่อแม่ไป
เอาใกล้ไปแล้ว โอ้ไม่ขนาดนั้นครับอ๋อเกือบถึงเกือบถึง
โอ้ยตายแล้ว
ใช่เออเพราะว่ามันโอ้โหคนละสอง
เออ มันมันไปหนักตรงไหนตรงเกือบถึงเจ็ดหลักเนี่ย
ก็ พวกโรงแรมครับโรงแรมที่พักเพราะเราเราพักเราเปลี่ยนโรงแรมทุกคืน
อ่า
อืมแปดเออแปดคืนเก้าคืนนี่แหละอืมแล้วก็เปลี่ยนทุกเมืองให้
อืมอืมอืม อืม
ให้ให้มันได้เห็นหลายๆเมืองหลายบรรยากาศ
เออได้หลากหลาย
หลากหลายครับ
อืมเป็นไงเราได้เห็นแบบรอยยิ้มเขาเรียกว่าอะไรความสุขของคนที่บ้านเออจริงๆกันก็คือมอบความสุขให้กับที่บ้านตั้งแต่ตอนประกวดใดๆแล้วแหละแต่อันนี้คือแบบว่าเฮ้ย
ครับ ก็ คุ้มค่า ใช่ครับ
พยายามเติมความสุขให้คนเออตลอดแหละเออ
เป็นทริปเป็นทริปที่เราอยากพาให้พ่อแม่ได้ไปมีความสุขกันเพราะว่าเป็นประเทศในฝันของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเป็นประเทศในฝันของหลายๆคนด้วย
อืม อืม
นะครับคืออากาศดีมากที่สวิตนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงธรรมชาติที่สวยงามดอกไม้คือหน้าเนี้ยผมเพิ่งรู้ว่าหน้าเนี้ยเป็นหน้าที่เป็น
อืม
high season ของเขาตอนแรกผมนึกว่าหน้าหนาวหน้าหนาวเนี่ยเป็น high season
อืม
แต่พอไปหน้านี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหแพงกว่าหน้าหน้าหนาวด้วยซ้ำ
อืม เออ
แล้วก็ดอกไม้สวยท้องฟ้าสวยแต่ละเมืองต่างๆเขาก็แบบเออน่าเที่ยวหมดเลยแล้วก็ได้เห็นถึงคุณพ่อคุณแม่ก็คือแบบหลังจากเที่ยวจบก็คือให้พรมาเป็นกิโล
อืมอืม <laughs> จริงเหรอ
ให้พรยาวมากแบบว่าขอให้สิ่งที่ลูกทำให้พ่อแม่
เขาให้บอกว่าไงบ้าง เออ
จงทำให้ลูกแบบประสบความสำเร็จในการทำงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะขอให้แบบร่ำรวยได้มา
เออ อืม
มากกว่านี้เป็นพันเท่าร้อยเท่าอะไรครับก็ดีใจ
อืมอืมอืม หลังจากจบอวยพรปุ๊บทริปหน้าแม่ขอ
ไปเที่ยวอีกนะลูกนะ <laughs> ไม่ไม่ก็ก็พักก่อนครับ
เออ เออก็ happy นิดนึงอืม
อืมก็ดีใจครับคือ คือพอเราไปเที่ยวปุ๊บเนี่ยก็จะมีแบบเพื่อนๆในวงการก็มีทัก direct มาอย่างลิศอย่างเงี้ยลิศก็บอกว่าเฮ้ยแพงไหมวะอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยก็
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็ก็ได้คุยกันอย่างตั้มเงี้ยครับก็บอกว่าโหพี่พี่รู้ป่ะนี่คือความฝันของผมเลยนะอืมผมวันหนึ่งอ่ะผมไม่ทำอย่างที่พี่ได้พี่แม่งเป็นตัวอย่างของผมเลยผมจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวแบบนี้ให้ได้เรารู้สึกแบบเออดีใจอ่ะคือ
พาไป อืม อืม
มันอะทำได้แต่แค่แบบว่า ก็ต้องก็ต้องดูเวลาด้วยแหละคือตั้มอาจจะมีงานเยอะใช่ใช่อาจจะดูเวลาของคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าคือถ้าทำได้รีบทำก่อนเลยเพราะว่า
อืมอืมยังไม่ถึงเวลาที่แบบเออ อืม
พ่อแม่คือของผมอะแม่ก็เดินขาไม่ค่อยไหวแล้วก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
ทำช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะสม
อืมจริงๆเรากลัวไหมเพราะว่าพ่อแม่ก็คือแบบอ่ะค่อนข้างอายุที่จะแบบมากแล้วแล้วเราเดินไม่ค่อยไหวแล้วเราไปเที่ยวเนี้ยกลัวจะเกิดอุบัติเหตุหรือกลัวอย่างนี้ป่ะ
อืม ครับ เอ่อก็มีกลัวบ้างครับแต่ว่าเราก็ดูแลอยู่อยู่อยู่ใกล้ๆชิดเนี่ยก็คงไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมาก
อืม อืม ก็ยังไงอะช่วงเนี้ย
โอ้โหไม่มีเลยครับ
อืม
จริงๆเราเกรงใจคนที่ไปจีบมากเว้ย
อืม
เราเกรงใจเขาแล้วก็ แล้วก็ไม่เรื่องไดเรกอะไรเงี้ยเราเราไม่กล้าเลย
อืม
อืมคนที่เราชอบคนที่เราปลื้มอะไรเงี้ยหรือว่าคนที่เราอยากจะส่งไปจีบเขาอะไรเงี้ยเราก็จะไม่กล้า
แสดงว่ามี
มีมีไงแต่ไม่กล้าคุยไง
มีไหมคิดว่ามีไหม
ไม่มี
คิดว่ามีไหมเออ
ไม่มี
แฟนคลับถามหนูไม่ได้ถามนะแฟนคลับถามสรุปมีไหมสรุปมีไหม
คือ คือถึงมีคือมันมีคนที่คุยเข้ามาแต่ว่าพอไม่ใช่ปุ๊บเราก็จะแบบเฟดเลยก็จะบอกเขาให้ให้ตรงกันว่าเฮ้ยเราไม่อยากให้คุณเสียเวลากับเรานะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มันเหมือนเรา พอเราโตแล้วเราเราเราเลือกมากขึ้นด้วยครับเรารอบคอบด้วยอะไรเงี้ยเออเขาก็ควรจะเลือกเราเนาะ
อืมอืม เหรอ เอาโอเคชีวิตก็ happy ชีวิตคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียว happy
เออคนเดียว happy
เออมันมีมันมีความเหงามันมีเหงาอะไรอย่างงี้บ้างปะ
ให้อยู่กับแม่ไป มีเหงาไหมตอนนี้ชินแล้วครับ
อืมอืม
ชินแล้วก็ก็โอเคนะก็อยู่ได้แล้วก็มีเพื่อนๆในวงการที่เราแบบรักอะไรเงี้ยคริสตัม
อืมอืม
โดม
เออ
แก๊งสีบดันพี่โน่เขาเพิ่งไปเตะบอลกับพี่โน่มาอะไรเงี้ย
เออใช่อย่างเวลาเหงาเวลาเหงาทำงานเตะบอล
ก็ไปคลินิกบ้างเดลิทบ้าง
ไปคลินิกเออไปอะไรไป
ไปทำหน้าอืมไม่เจอเพื่อนหรอกครับมันไม่ค่อยเข้าหรอกเดี๋ยวนี้
ไปหาเออ
นะครับรับรางวัลอย่างเดียวเดินหน้ารับรางวัลตามที่ต่างๆเฮ้ย
ไปทำ ไปทำหน้าฟรีเหรอ
เขาดูแลตลอดชีวิตอยู่แล้วคนนั้น
เออ เออเออเออ
นะครับก็ไปเจอพี่โน่บ้างตอนนี้ก็เจอพี่โน่บ่อยเพราะว่าก็ก็กลับมาเตะบอลแล้ววนลูปกลับมาฟุตบอลแล้ว
อืม อืมอืมอืมก็จะเจอกันเพื่อน
อืม
happy ให้หายเหงาได้เนาะ
ใช่ ใช่ก็มีหลานตอนนี้ก็เห่อหลานมาก
ใช่บอกว่าหลานเธอเหอะหลานมากลงไอจงไอจีอะไรเงี้ย
เห่อหลานครับเห่อหลานมากก็เป็นหลาน แท้ๆคนแรกในครอบครัวครับก็แบบ
อืม อืมอืม
พอยิ่งมีคนพูดหลายคนว่าแบบเฮ้ยตาโตเหมือนลุงเลยอะไรเงี้ยเสียงเวลาเขาร้องตะโกนเสียงเพราะนะน่าเป็นนักร้องโอ้โหไปกันใหญ่เลยคนเนี้ย
อืมอืม
เหมือนบิ้วลุงอ่ะ
แค่ร้องตะโกนเลยนะแค่ร้องแงแงเนี่ยเหรอ
เออเขาร้องตะโกน เออไปกันใหญ่เลยก็เลยแบบหลงครับ
เออเออ หลงเลย
แล้วก็เป็นชื่อเราด้วยนะ
เออ
ชื่อจริงเขาเนี่ยเราเอาชื่อเก่าของเราให้เขา
ก็คือชื่อ
ชนิน
แล้วเธอก็คือร้องเพลงเพลงอะไรนะเพลงแรกที่
ผมชื่อชนินอินใจเอื้อช่วยเหลือสักคนนี่ก็เป็นเพลงประจำตัวของหลานไป
เออ เออเออเออ
ครับ
มันทำไมมันมันถึงแบบหลงหลานคันนี้มัน happy อะไรยังไงบ้าง
ไม่รู้ครับ
อืม
คือตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่ไม่ได้มีลูกอ่ะแต่ว่าเขามีเขามีหลานเนี่ยทำไมเขาต้องหลงหลานขนาดนั้นเออไม่เข้าใจทั้งทั้งที่เขาไม่ได้มีลูกเป็นของตัวเองนึกออกปะ
อืมอืม อืมอืม
แต่พอวันนึงเรามีหลานเองอ่ะเราเข้าใจแล้วว่าเออทำไมเราถึงเราถึงหลง
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวอย่างอื่นคือโอเคถ้าเราถ้าวันนึงเรามีลูกแล้วแล้วเรามีหลานนะเราอาจจะไม่หลงหลานถ้าเราหลงลูกเราแต่พอเราไม่มีไม่มีใครไม่มีหลานอะไรเงี้ยไอ้ยมีลูกเงี้ย
อืมอืม อืม เออเออ ไม่มีลูก
เราก็เลยแบบรู้สึกว่าโหนี่มันคือมันเหมือนตัวแทนของลูกเราด้วยซ้ำอ่ะ
อืมอืม
เราสามารถเลี้ยงเป็นลูกได้เลยอ่ะเราสามารถที่จะแบบคือถ้าวันหนึ่งพ่อมันไม่มีตังจ่ายค่ารักษา
เราสามารถเลี้ยงได้
ไม่มีตังจ่ายค่าเทอมเราสามารถดูแลมันได้อ่ะอืม
เออเออ เออตอนนี้หลานเพิ่งเกิดไม่ทันเปย์หลานไปถึงไหนแล้วอะ
โหยหลายจุกอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า
เออ
คือตัวพ่อเขาเองน้องเราอ่ะเขาก็ไม่ได้มีเงินเดือนเยอะขนาดนั้นนึกออกปะแต่ว่าบางทีเขาเจอเหตุการณ์ฉุกละหุกที่แบบช่วงช่วงแรกๆมันต้องมีค่าวิตามิน
อืมอืม บ้างเออเออ
ฉีดวัคซีนตั้งหลายเข็มแล้วก็เอ่อมีป่วยบ้างเข้าโรงพยาบาลทีอะไรเงี้ยก็ก็ต้องเป็นเราครับที่ต้องดูแล
อืมอืม
นะครับแล้วก็ในอนาคตก็ก็วางแผนไว้แล้วแหละก็คงจะเป็นเราเหมือนกันเรื่องของการเรียนอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาได้ได้เรียนที่ดีๆอะไรเงี้ยครับ
การดูแล
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.